เพราะความเป็นสิริมงคลไง
สิริมงคลคืออะไร
สิริมงคลคือความเป็นสิริมงคลในชีวิตไง
อะไรอ่ะ
ก็ความมงคลความสำเร็จไงอีบ้า
ความสำเร็จเกิดจากอะไร
จากตัวกู
การกระทำทางกายวาจาและใจอีกแล้วมันกลับมาที่เดิมอีกแล้วเนี่ยคือการกระทำของตัวเอง มงคลคืออะไรมงคลดีฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีคืออะไรการกระทำทางกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตเนี่ยจบแล้วเนี่ย
แล้วเขาจะต้องบวงสรวงกันอยู่ทั้งนั้นเขาไม่ต้องเลิกบวงสรวงกันทั้งประเทศ
ฝรั่งบวงสรวงไหม คนต่างประเทศบวงสรวงไหมทำไมเขาประสบความสำเร็จเป็นมหาอำนาจโลกได้ประเทศไทยบวงสรวงตับกลับไกต้องมานั่งรอเงินดิจิตอล10,000ต้องมานั่งแบมือของเงินชาวบ้านตอบสิทำไมตอบไม่ได้ล่ะ เอาตอบมาทุกคนตอบไม่ได้สิต้องมีเหตุผลในความเชื่อ เอาตอบไม่ได้เอาตอบไม่ได้
แล้วทำไมเศรษฐีทุกคนจะต้องวางฮวงจุ้ย
ก็นั่นมันเรื่องของเขาไงเพราะเขามีความเชื่อผิดมาคำถามคือพวกเราเนี่ยถูกปลูกฝังด้วยความเชื่อพวกนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วรู้สึกว่าเกิดความกลัวว่าถ้าประตูหน้าต่างผิดทิศผิดทางฮวงจงฮวงจุ้ยมันผิดที่ผิดทางไปหมดเนี่ยมันจะเกิดทำให้เราเนี่ยเกิดความหวาดกลัวเพราะเราบอกว่ามันจะไม่ดีนะมันจะเสียทรัพย์นะกลัวไหมกลัวมันเกิดความกลัวขึ้นมาเลยว่าใครแนะนำอะไรเราก็ต้องเชื่อตามเขาเพราะมันเป็นความกลัวอาจารย์ถามสมมติคุณมดดำหรือพวกเราเนี่ยจะไปซื้อบ้านหลังหนึ่งมือสองเราไม่รู้เลยบ้านเป็นยังไงแต่บ้านนี้ไม่มีอะไรนะไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่างคลีนหมดแต่มีคนหนึ่งเนี่ยมาบอกเราว่าบ้านนี้มีคนตาย
กลัวละ
คนตายกลัวไหม
ไม่กลัวฉันไม่กลัว
คนส่วนใหญ่จะกลัว
แน่ใจนะ
แน่ใจ
สมมติมี
ฉันไม่กลัวคนตายในบ้านเพราะทุกบ้านมีคนตายหมดแต่ฉันกลัวฮวงจุ้ยไม่ดี อ่ะจริงๆอีบ้าถ้าสมมติฉันจะกลัวฉันกลัวฮวงจุ้ยไม่ดี
ระหว่างผีที่มันอยู่ในบ้านกับฮวงจุ้ยที่ผิดอันไหนน่ากลัวกันอ่ะ
อะไรน่ากลัวกัน
ฉันกลัวฮวงจุ้ยไม่ดี
ฮวงจุ้ยนี่น่าอันตรายกว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะเรื่องผียังไม่อันตรายถ้าฮวงจุ้ยผีมึงกลัวมึงไม่ต้องเสียตังค์แต่ฮวงจุ้ยมึงเสียตังค์เท่าไหร่ชิบหายเพราะฮวงจุ้ยมาเท่าไหร่แล้ว มันน่ากลัวตรงมึงเสียทรัพย์นี่แหละ
ผีไม่ต้องเสียตังค์
ผีมึงไม่ต้องกลัว
ผีไม่เสียตังค์
มึงก็แค่นอนคุมโปงมึงจะเอาตังค์ที่ไหนมาเสียแต่มึงดูฮวงจุ้ยอย่างมึงก็เสียตังค์แน่นอน
เออ ทุบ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 ทำใหม่
ไม่มันก็ต้องวางให้ถูกฉันก็กลัวนะว่าถ้าไปซื้อบ้านแล้วฮวงจุ้ยดวงกูตกลงมาทำไงอ่ะ
กลัวเพราะอะไรเพราะเขาบอกมาว่าไม่ดี
เออแต่ถ้าไม่มีใครบอก
อ้าวแล้วเขาบอกเป็นคนบอกเขาไม่มีใครบอกจะกลัวไหมถ้าไม่มีความรู้พวกนี้เลยจะกลัวไหมไปอยู่สหรัฐอเมริกาจะกลัวเรื่องพวกนี้ไหม
เออ
ไม่กลัวเพราะไม่มีความรู้เรื่องนี้
เออ
เพราะเราถูกปลูกฝังถูกความคิดเข้าครอบงำจากความเห็นผิดในโลกจากคอนเทนต์ผิดๆในโลกทำให้เราเกิดการปรุงแต่งในจิตว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นไปตามแบบนี้แบบนั้นเราจึงเกิดความกลัวเข้าจู่โจมพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อมนุษย์เนี่ยถูกความกลัวเข้าจู่โจมจึงหาที่พึ่งผิดด้วยการกราบไหว้รุกขเทวดาต้นไม้ใบหญ้าป่าเขาป่าช้าป่าชัดที่ว่าลองฟางเทพเทวาเนี่ยเรียกว่าที่พึ่งผิดไม่ใช่ที่พึ่งที่ถูกต้องเลย
แล้วที่ถูกต้องทำยังไง
ต้องยึดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าหลักสัจจะความจริงหลักเหตุหลักผลอย่างที่อาจารย์อธิบายทั้งหมดเนี่ยมันเป็นหลักเหตุหลักผลคือการกระทำทางกายวาจาใจของเราพึ่งธรรมะพุทธเจ้าแล้วนำธรรมะพุทธเจ้ามาพึ่งตัวเราเอง
อืม
แล้วเราปฏิบัติตาม
ตายแล้วไปไหนตายแล้วไปไหน
ตอนแล้วก็ไปเกิดไง
เกิดทุกคนเกิดเป็นคนไหมหรือไปเกิดเป็นอะไร
เกิดทุกคนแต่เกิดในอะไรห้าคติที่ไปนะเปรตมนุษย์เทวดานี่คือห้าที่ไปของสัตว์พวกเราเรียกว่าสัตว์หมดผู้หลงยึดติดในการเกิดแก่เจ็บตาย 5 คติที่ไปจะไปตามไหนก็อยู่ที่กุศลกรรมบท10ของเรา
อุ้ย หมดเวลาแล้วอะ
เธอนี่เราคุยกันเพลินมากเลยเนาะ
โหมันมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยอาจารย์
โอ้
เดี๋ยวต่อในออนไลน์มี
เดี๋ยวไปเจออาจารย์ใน TikTok เนาะอาจารย์เนาะ
มีออนไลน์
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวจะมา
เธอวางน้ำตกเหรอบ้านฉันทำน้ำตกย้ายใหญ่
ไม่จบไม่จบไม่จบ
ฮวงจุ้ย
เธอ
น้ำตกไง
5 ทุ่มแล้วแม่
วันไหนถ้าสมมติแบบว่าฉันเครียดมาก
ไหลเข้าบ้านได้ไหมน้ำตก
น้ำอ่ะมันถ้าสมมติน้ำมันหยุดไหลฉันนอนไม่หลับเลยเธอ มันกลัวแบบว่าฉันจะไม่รวยไง
เนี่ยปัญญาอ่อน เนี่ยที่มาที่ไปของปัญญาอ่อน
จริงๆถามลูกน้องฉันสิถ้าน้ำตกหยุดไหลฉันเครียดไหมเธอฉันเครียดเครียดเธอ
อย่างนี้เป็นยังไงอย่างนี้เป็นไงคะ
ค่าไฟกูแพงมากก็เพราะค่าน้ำตกนั่นแหละ
อย่างนี้ล่ะอาจารย์
เนี่ยก็รู้อยู่ว่าค่าไฟแพงเพราะน้ำตกก็ยังไปเสียตังค์ให้มันนู่นมึงย้ายไปอยู่อุทยานแห่งชาติ ง่ายไม่ต้องมีน้ำหยุดไหลไงจบ
อุทยานแห่งชาติ
ย้ายบ้าน
ย้ายไปอยู่อุทยานแห่งชาติ
ก็ฉันกลัวน้ำตกมันไม่ไหลแล้วฉันจะไม่รวยเงินสภาพคล่องทางการเงินฉันจะไม่ดีไง
ก็ปิดจ็อบเลยไปอุทยานจบก็ไม่ต้องกลัวหยุดไหลมันไม่เกี่ยวเราทำงานทุกวันจะไม่มีเงินใช้ได้ยังไงถ้าเราหยุดทำงานสิต้องไม่มีเงินใช้ไม่ใช่เพราะน้ำตกหยุดลองไปปิดน้ำตกแล้วกลับมาทำงานทุกวันเงินจะเข้าไหมไปลองดูวิธีการทดสอบง่ายๆ
ไปนอนด้วย โอเคโอเคห
ถ้าอยากได้น้ำตกให้กลับไปอุทยาน
มดเวลาแล้ว อาจารย์อยู่กินอาหารเจด้วยกันไหม
ผมอาจจะกินมื้อเดียว
อ๋อ
กินอาหารมื้อเดียว
โอเค
ติดตามคุณได้ที่ไหน
ก็ TikTok Facebook YouTube ช่องคนตื่นธรรมเลย
ครับผม
แค่นั้นเลย
รีบติดตามนะเพราะว่าเขาบอกว่าอีกไม่นานเนี่ยจะหันเข้าสู่ธรรมะแล้วไปบวชตลอด
ใช่ไปบวชใช่
ไปบวชแล้วเหรออาจารย์
ชีวิตแล้วจะไม่สึกแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้
ใช่ ใช่
ขอบคุณมากที่แวะเวียนมาที่แฉนะเห็น
ยินดียินดี
ครับ
บอกอยากจะมาเยี่ยมอยู่แล้ว
อาจารย์ขอบคุณมาก
ใช่อยากมามีโอกาสในการพูดให้คนได้ยินได้ฟังแบบนี้เนี่ยเป็นเหตุเป็นผลคนจะเข้าใจมากขึ้นปัญญาอ่อนกับหลักสัจจะความจริงมันชัดเจน มันจะแยกกันชัดเจนเลยหลังจากนี้คนจะตื่นรู้ตื่นธรรมเยอะขึ้น้
โอ ย
ฉันเปิดน้ำตกทำมา20 ปีแล้วนะฉันยังไม่กล้าปิดสักวันหนึ่งเลยเธอ
สรุปพิธีกรรายการนี้ปัญญาอ่อน
นั่นแหละมันจะหมดเนื้อหมดตัวเพราะน้ำตกนี่แหละ
ค่าไฟไปหมดนะ
เงินมันจะไม่เข้าเพราะน้ำตกนี่แหละ
ขอบคุณมากๆนะ
จ้า
ขอบคุณ
คะ
สาธุจ้าอนุโมทนาจ้าอนุโมทนาจ้า
ครับอาจารย์ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่าเทรนด์ใหม่ของโลกใบนี้
ค่ะ
ครับ